เอาเลยค่ะ
ครับ สไลด์นะครับ สไลด์
ช้าๆ เอาลงใหม่
ครับ
อ่ะ สไลด์ขึ้นนะคะ
สองข้างเลยนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ต้องไปพาก
ต่อเลยนะ
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็รูดซิปด้านข้างครับ จะมีตัวยางยืดอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค ถอดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ นะครับตัวนี้เราสไลด์ไปขึ้นสไลด์ขึ้นข้างบน ทั้งสองฝั่งครับ จากนั้น ดึงดึงเบาะขึ้น
โอ้โหทำไม ดี เจ ไอ มันไม่ตามอ่ะ แป๊บนึงนะ
ครับ
แป๊บนึงนะ มันไม่ตามอ่ะ โอเคค่ะ
ครับก็ดึงเบาะขึ้นแล้วถอดออก ปลดเบลต์ ผมทำไวไปไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถอดเบลต์ครับ
อานนท์ช้าๆนะลูก โอเค ทำได้เลย ทำต่อไปได้เลย
นี้มันต้องมันต้องถอดสายออกไปเลยครับ ถอดสายออกไม่ได้ เนี่ยครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ
เหมือนพี่นนท์รีบกลับบ้าน
ที่ตอนนี้ผมไม่ทันได้สอบ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ คว่ำรถเข็นได้เลย อย่าพึ่งนะอานนท์อย่าพึ่งนะช้าๆ
เดี๋ยวผมขอดูวิธีถอดก่อนครับพี่ อืมอ๋อตอนนี้เห็นแล้ววิธี
อย่าพึ่งนะ โอเคค่ะ
มันมันเหมือนกับอ่าเราแงะออกแงะออกมานะครับ เนี่ยครับเราเราดึงลงมาข้างล่างนี้ได้เลย ครับแล้วก็สอดย้อนกลับ ตรงนี้ กด
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะนนท์ โอเคค่ะ
กดกดครั้งที่หนึ่งครับกดครั้งที่สอง อันนี้ครับกดครั้งที่หนึ่งครับ กดแล้วดึง กดแล้วเลื่อน กดแล้วเลื่อนนะครับ ส่วนผ้าตัวนี้เราดึงออกนี้ได้เลยครับ วิธีที่ดึงง่ายๆก็คือเราจะดึงจากข้างล่างครับดึงจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ย พอเวลาเราจะพอเวลาเราสวมมันจะเป็นลักษณะการสวมจากข้างบนลงข้างล่าง นะครับอันนี้คือถอดออก พอเวลาถ้าอย่างเวลาเราจะสวมเราก็ สวมกลับเข้ามาลักษณะนี้ครับ นี่ผมว่าผมต้องเอ่อสวมกลับเข้าไปแล้วก็ไปถอดใหม่นั่น นะครับ เรา ไล่เข้าไปจากข้างบนลงข้างล่าง ครับอันนี้คือตอนสวมพอเวลาเราถอดเราจะถอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน เนี่ยครับมันจะช่วยให้เราถอดง่ายขึ้น
โอเคค่ะใส่กลับได้เลยค่ะ
ใส่กลับเลยนะครับ เราใส่ตัวผ้าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
<laughs>
เอาใหม่ครับพี่มันดูยากเกินไป
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นะครับ ก็ใส่แล้วเราก็ไล่ไล่มาตามขอบนี้ไล่มาเรื่อยๆครับ นะครับพออันนี้เราก็ดึงลงมานี่เลย โอเค จากนั้นเรามาใส่ที่เบลครับ ใส่เบล แล้วก็ นี่ครับตำแหน่งล็อกที่หนึ่ง ตำแหน่งล็อกที่สอง ครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ครับก็จะเข้ามาสองตำแหน่งล็อก ครับ การสวมเบาะครับเราก็สวมที่ศีรษะก่อนครับ ใส่ซิปครับ ใส่ ตัวนี้จะเป็นใส่เบลที่ที่เอว นะครับดันลงไปได้เลย โอเคครับ ต่อมาตัวเนี้ยครับเราจะเอามาใส่สองจุดนี้
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ
ครับเหมือนเราใส่เราใส่ลงไปในรูนี้แล้วเราก็ดันมาด้านหลัง เนี่ยครับอันนี้อันนี้ ครับก็จะเป็นสี่จุด ผมคลิกเลยนะครับ
หันรถเข็นมาทางนี้หน่อยอานนท์ติด background
อันนี้ เดี๋ยว
โอเคค่ะ
ก่อนก่อนที่เราจะใส่ จุดนี้ เราใส่ตัว ตัวเบลก่อนนะครับ
อือหือ
เรา
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะโอเคค่ะ
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
เราสอดทะลุมาเลย นะครับแล้วก็ดึงกลับ เพียงเท่านี้ครับก็ล็อกแล้ว เนี่ยครับล็อก
โอเคใส่ยาง
แล้วต่อมาตำแหน่งของตัวนี้ ครับ
เดี๋ยวพี่ขอดูตำแหน่งของตัวนั้นหน่อย
อ่าเนี่ยครับ ตัว ยางยืดตรงนี้เราจะมาสอดทะลุเข้ามาช่องนี้ครับแล้วเอามาเกี่ยวตรงนี้
โอเค
โอเค
หลังคาช้าๆนะ ขอดูตำแหน่งการรูด
หลังคาครับเราก็จะอ่าตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนะ
ใส่ช่องนี้ เป็นการสไลด์ลง นะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง
โอเค